ครับสวัสดีครับผมบุญถาวรปัญญามณีโชติผู้สื่อข่าวและผู้อำนวยการครับมีข่าวใหม่เกิดขึ้นในสังคมออกมาไขข่าวไขปัญหาว่าข้อที่เกิดขึ้นเข้าข่ายความผิดหรือไม่อย่างไร แน่นอนครับยังเป็นที่ถกเถียงกันไม่หยุดไม่หย่อนนะครับในกรณีบัตร ที่ มีการลงคะแนนเลือกตั้งที่ประเทศนิวซีแลนด์ และก็มีการนำส่งมาที่ประเทศไทยแล้วก็มีการวินิจฉัยนะครับว่าบัตรจำนวน หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบสอง ใบเป็นบัตรดีหรือบัตรเสียหลายคนก็ถกเถียงกันนะครับก็มีการไปยื่นคำร้องให้วินิจฉัยว่ากรณีดังกล่าวกระทำโดยชอบหรือไม่อย่างไรแน่นอนครับกกต.บอกว่าวินิจฉัยเป็นบัตรเสีย เมื่อเป็นบัตรเสียแล้วหลายคนก็สงสัยว่าแล้วใครจะเป็นคนรับผิดชอบนะฮะตรงนี้ยังหาคนรับผิดชอบไม่ได้หลายคนก็ส่งข้อความสอบถามมาหาผมมากมายว่ากรณีดังกล่าวบุคคลใดจะเป็นคนรับผิดชอบในกรณีที่เจตจำนงเจตนารมณ์ของคนที่ออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้าอยู่ต่างประเทศ จำนวน หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบสอง ใบหรือ สี่สิบสอง คะแนนถือว่าเป็นเจตนารมณ์อันบริสุทธิ์ของคนไทยชาวไทยนะครับที่ประสงค์ใช้สิทธิ์เลือกตั้งให้เป็นไปตามบทบัญญัติของกฎหมายหรือเป็นไปตามบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญแน่นอนครับการเลือก ตัวแทนหรือผู้แทนที่จะมาทำหน้าที่ให้กับ ตัวเราเองนั้นเราก็ต้องเลือกคนที่เรามองแล้วว่าเป็นคนดีมีความรู้ความสามารถแต่การเลือกแล้วไม่สามารถนำบัตรเลือกตั้งมาใช้ประกอบในการนับคะแนนก็ทำให้หลายคนที่อยู่ต่างประเทศนะครับเกิดความ เสียใจนะฮะแน่นอนครับการเสียใจก็ทำให้เป็นบ่อเกิดมาเรื่อยมานะครับเมื่อวานเองผมก็รับข้อความจากคนที่อยู่ต่างประเทศช่วยชี้แนะว่าเรื่องดังกล่าวนั้นถ้าหากประสงค์จะดำเนินคดีกับใครต้องดำเนินคดีกับใครคนไหนยังไงแน่นอนครับการเลือกตั้งก็มีการลงคะแนนผ่านพ้นไปแล้วทั้งนอกราชอาณาจักรและภายในราชอาณาจักร ประเด็นสำคัญที่จะมาคุยกันเรื่องนี้ว่า บัตรจำนวน หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบสอง ใบที่มีการวินิจฉัยของคณะกรรมการการเลือกตั้งให้เป็นบัตรเสีย เนื่องจากว่าไม่สามารถนำมานับ ได้ทันในเวลาที่กกต.กำหนด ประเด็นสำคัญที่ต้องวินิจฉัยประการแรกว่าการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ตามรัฐธรรมนูญ บุคคลที่มีอำนาจหน้าที่ในการดำเนินการจัดการเลือกตั้งนั้นคือใคร เราต้องไปดูนะครับต้องไล่สายรัฐธรรมนูญนะฮะ ยกร่างขึ้นมามีผลบังคับใช้ และให้ออกพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร สองห้าหกหนึ่ง เห็นไหมครับ ให้มีการเลือกตั้งสสนะฮะโดยออกเป็นพระราช บัญญัตินะฮะและก็กำหนดพระราชกฤษฎีกาเลือกตั้งวันที่ ยี่สิบสี่ มีนา สองห้าหกสอง ดังนั้นก่อนที่จะออกพระราชกฤษฎีกาให้มีการเลือกตั้งก็ต้องมีกฎหมายแม่ กฎหมายแม่ก็คือรัฐธรรมนูญ กฎหมายประกอบก็คือกฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรสองห้าหกหนึ่งเรามาดูกันครับว่าการเลือกตั้งสสในครั้งนี้อำนาจหน้าที่ในการออกกฎข้อบังคับต่างๆในการกำหนดว่าใครจะเป็นคนรับบัตรเลือกตั้งนั้นคือใครเรามาดูนะฮะตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญมาตราสิบ มาตราสิบบัญญัติไว้ชัดเจนว่าให้ประธานคณะกรรมการการเลือกตั้ง รักษาการตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญนี้ก็หมายความว่าให้ประธานคณะกรรมการการเลือกตั้งเป็นผู้มีอำนาจสูงสุดและรักษาการ ตาม การเลือกตั้งสสในครั้งนี้เห็นไหมครับเราไปดูมาตราหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดอีกครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดบัญญัติไว้ไงครับ จะอ่านให้ฟังชัดๆนะครับในกรณีที่กฎหมายไม่ได้บัญญัติไว้เกี่ยวกับ กรณีจะต้องไปรับบัตรเมื่อไรยังไงเนี่ยฮะ ให้เป็นอำนาจหน้าที่ของใครครับของประธานคณะกรรมการการเลือกตั้งที่จะออกกฎข้อบังคับหรือคำสั่งหรือระเบียบต่างๆที่จะไปรับบัตรเลือกตั้งที่มีการส่งมาจากต่างประเทศนะครับ มาตราหนึ่งเจ็ดแปดบรรดาระเบียบข้อกำหนดประกาศคำสั่ง หรือมติของคณะกรรมการการเลือกตั้งที่ออกตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรและการได้มาซึ่งวุฒิสภาพศสองห้า ห้าศูนย์ซึ่งใช้บังคับอยู่ในวันก่อนที่พระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญนี้ใช้บังคับให้มีผลใช้บังคับต่อไป ที่ไม่ขัดหรือแย้งต่อรัฐธรรมนูญหรือพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญนี้ทั้งนี้จนกว่าจะมีระเบียบข้อกำหนดประกาศคำสั่งหรือมติตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญนี้ เห็นไหมครับนั่นคือกฎหมายได้บัญญัติไว้ชัดเจน ว่าให้คณะกรรมการการเลือกตั้งโดยให้ประธานคณะกรรมการเลือกตั้งเป็นผู้มีอำนาจในการรักษาการ ในการที่จะออกกฎข้อบังคับต่างๆระเบียบต่างๆในการเลือกตั้งให้เป็นไปโดยสุจริตและเที่ยงธรรม ประเด็นสำคัญคือต้องสุจริตและเที่ยงธรรม นะฮะถ้าหากไม่สุจริตเที่ยงธรรมก็ถือว่าการเลือกตั้งนั้นไม่ชอบ คือไม่ชอบธรรมไม่เป็นธรรม อย่าลืมว่าเจตนารมณ์ของบุคคล หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบสอง คะแนน หรือ หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบสอง เสียงเป็นเสียงสวรรค์นะครับ ถ้าสมมติว่าเสียงหนึ่งเนี่ยมีค่ามีค่ามีค่าในระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ประชาธิปไตยคือเสียงข้างมาก การจับวินิจฉัยว่าบัตรเขาเสียเนี่ย มันเป็นดุลพินิจ แต่ต้องมีคนรับผิดชอบนะเรื่องนี้ใครรับผิดชอบครับการส่งเอกสารออกมาจาก ต่างประเทศ มันเป็นหน้าที่ของคณะกรรมการเลือกตั้งต้องไปรับบัตร มันไม่ใช่หน้าที่ของบุรุษไปรษณีย์นะฮะซึ่งเป็นบริษัทเอกชน ที่จะมาส่งบัตรเลือกตั้งให้กับกกต.เป็นเรื่องระหว่างกระทรวงการต่างประเทศ และก็ กกตกกตคือประธานคณะกรรมการการเลือกตั้ง ที่จะประสานงานกัน ส่งมาแล้วนะครับส่งโดยสายการบินไทยสายการบินไทยก็ออกมาแถลงเนี่ยว่าบัตรมาถึงแล้ว ตั้งแต่วันที่ยี่สิบสาม ดังนั้นเป็นหน้าที่ของกกตที่จะบอกเจ้าพนักงานเดินเอกสารไปรับบัตรครับ ไปรับบัตรที่อยู่ในคลังสินค้า รับบัตรมาแล้วมาส่งมอบให้กกตเพื่อเอาไปส่งให้กับหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้อง แต่ตอนนี้นะครับกกตบอกว่าบัตรเสีย พูดก่อนที่จะมีการไปรับบัตรเลยเป็นหน้าที่กกตฮะ เรื่องนี้คนที่ต้องออกมารับผิดชอบก็คือประธานคณะกรรมการเลือกตั้ง ต้องรับผิดชอบเพราะปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบโดยชัดเจน จะบอกว่าไม่มีหน้าที่ไปรับบัตรไม่ใช่กกตต้องทำทุกอย่าง ภายใต้ การเลือกตั้งที่ระบุว่าสุจริตและเที่ยงธรรมเห็นไหมฮะต้องสุจริต การออกวางข้อกำหนดต่างๆในการที่จะมีการเลือกตั้งต้องวางโดยสุจริตและเที่ยงธรรม เราต้องวางล่วงหน้าการเลือกตั้งนี้มีการเตรียมการการเลือกตั้งมาเนิ่นนานดังนั้นต้องมีการประชุมร่วมระหว่างนะฮะกกต กับกระทรวงต่างประเทศ ในการที่จะไปรับรับบัตรเลือกตั้งที่มาจากต่างประเทศ มันไม่ใช่หน้าที่ของการบินไทย ที่รับบัตร จากต่างประเทศแล้วจะต้องให้เด็กการบินไทยนำบัตรเลือกตั้งมาส่งให้กกต มันเป็นหน้าที่ของกกต จะต้องตั้งกรรมการขึ้นไปรับบัตร อยู่ที่คลังสินค้าคลังสินค้าส่งเอกสารมาแล้วถ้าไม่มีบุคคลที่ปลายทางไปแสดงตัวรับบัตรเลือกตั้ง มันก็ไม่สามารถนำมาส่งกกตได้ ดังนั้นกกตนะครับ เป็นคนมีหน้าที่ในการไปรับบัตรเลือกตั้ง จะโยนความผิดไปให้คนนั้นคนนี้ไม่ได้เลยครับวันนี้กกต ต้องโดนดำเนินคดี ในข้อหาหรือหารความผิดหนึ่งห้าเจ็ดนี่ผมบอกตามหลักกฎหมายนะฮะอันนี้พูดตรงๆนะครับไม่ใช่ว่าไปเข้าข้างฝ่ายไหน ถ้าเราไล่บทตามตัวบทบัญญัติ บุคคลที่มีอำนาจหน้าที่ในการควบคุมการเลือกตั้งนั้นคือ กกต คนที่มีอำนาจหน้าที่รักษาการตามมาตราสิบตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร สองห้าหกหนึ่งก็คือประธานคณะกรรมการการเลือกตั้งต้องรับผิดชอบ ต้องรับผิดชอบในเรื่องนี้ และต้องถูกดำเนินคดีในข้อหาปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ คือละเว้นนะฮะ ละเว้นปฏิบัติหน้าที่ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่หลายคนอาจจะไม่เข้าใจว่าเหตุใดต้องเป็นหน้าที่ของกกต เราต้องไล่สายนะการออกบทบัญญัติแต่ละเรื่อง นะฮะแต่ละมาตราแต่ละบทบัญญัติแต่พรบ ต้องมีผู้รับผิดชอบ เช่นเดียวกันครับวันนี้การเลือกตั้งสสที่เกิดขึ้นในวันที่ยี่สิบสี่มีนาสองห้าหกสองที่ผ่านมา คนที่มีหน้าที่ในการออกข้อกำหนดประกาศนะฮะก็คือประธานคณะกรรมการเลือกตั้ง วันนี้ประธานคณะกรรมการเลือกตั้ง ต้องมาให้เหตุผลว่าเหตุใดไม่ไปรับบัตรเลือกตั้ง เมื่อการบินไทยแถลงชัดเจนแล้วว่าบัตรเลือกตั้งเนี่ยไม่ได้มาล่าช้า เกินกว่าที่ไม่สามารถไม่มีเหตุอันสุดวิสัย น้ำไม่ได้ท่วม นะครับ เครื่องบินไม่ได้ตก ไฟไม่ได้ไหม้ ดังนั้นจาก ที่ตั้งสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้ง ศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะเดินทางไปที่คลังสินค้า ของการบินไทย ไม่ไกลครับ ไม่ไกลเกินกว่าที่จะดิ้นรนขนขวายไปทำ เมื่อไม่ทำ เมื่อไม่ไปรับ ไปรับมาแล้วรับล่าช้ากว่าที่ควรจะเป็น ก็ต้องโดนฮะหนึ่งห้าเจ็ด ชัดๆครับเรื่องนี้ เป็นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ นะฮะจะไปโยนความผิดให้ผู้อำนวยการการเลือกตั้งก็ไม่ได้คนที่ต้องออกมารับผิดชอบ ตามบทบัญญัติของกฎหมาย คนเดียวครับ ประธานคณะกรรมการการเลือกตั้ง เรื่องนี้นะฮะหลายคนสงสัยว่าเราต้องรับผิดชอบยังไงฮะ ถูกดำเนินคดีไงครับ เพราะคุณปฏิบัติหน้าที่โดยไม่ชอบละเว้นปฏิบัติหน้าที่แทนที่จะมีคำสั่ง ออกกฎข้อบังคับระเบียบว่ามิให้เกิด กรณีทำให้เจตนารมณ์ของคนที่ไปใช้สิทธิ์เนี่ย สูญเสียไป ต้องรับผิดชอบนะครับ จะรับผิดชอบด้วยการลาออกหรือว่า ไปแสดงตัวเจ้าพนักงานว่าผมละเว้นก็ได้แล้วแต่นั้นเป็นเรื่องแต่ว่ามุมมองผมในฐานะเป็นนักกฎหมายมหาชน ผมว่าเรื่องนี้มันต้องมีคนรับผิดชอบ จะจบแล้วจบเลยมันคงลำบากนะฮะอันนี้พูดหลักความเป็นจริงตามตัวบทกฎหมายนะครับในกรณีที่บัตรเลือกตั้งจำนวน หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบสอง ใบ มาล่าช้าความล่าช้าเกิดจากอะไรต้องมีคนรับผิดชอบ ต้องมีคนมาแสดงตัวรับบัตรเห็นไหมฮะ และคนที่ควบคุมคนที่จะแสดงตัวรับบัตรก็คือใครก็คือคณะกรรมการการเลือกตั้ง เมื่อพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรระบุชัดเจนว่า ตามมาตราสิบอ่านให้ฟังชัดเจนนะครับในมาตราสิบว่าไงครับ ให้ประธานคณะกรรมให้ประธานกรรมการการเลือกตั้ง รักษาการตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญนี้รักษาการหมายความว่ามีอำนาจหน้าที่สูงสุด ในการออกกฎข้อบังคับมีความเสียหายเกิดขึ้นในการดำเนินกิจการการเลือกตั้งภายใต้พระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้งสส สองห้าหนึ่งต้องรับผิดชอบชัดเจนนะครับพี่น้องประชาชนไม่ต้องสงสัยว่าการวินิจฉัยบัตรเสียมาไม่ถึงอะไรยังไงนั้นมันเป็นเรื่องภายหลัง จากที่บัตร มีการลงคะแนนที่ต่างประเทศมีการนำส่ง โดยสายการบินไทย มาถึงประเทศไทย มาถึงประเทศไทยแล้ว เหตุที่ไม่ไปรับเป็นเพราะอะไรครับ ไปรษณีย์ไม่มีหน้าที่นะฮะ บุรุษไปรษณีย์ไม่ได้มีหน้าที่ในการที่จะไปรับบัตรเลือกตั้งที่มาจากต่างประเทศ องค์กรที่มีหน้าที่ตามกฎหมายก็คือ กรรมการการเลือกตั้ง กรรมการการเลือกตั้งต้องไปรับบัตร ณที่ จุด เก็บบัตรเลือกตั้งและนำมานับ นับแล้วบอกว่าเป็นบัตรเสียนั่นเป็นเรื่องภายหลัง แต่การทำให้บัตรเสีย เกิดจากใครแล้วครับ การบินไทยเลยครับ การบินไทยเขามาส่งถึงที่แล้วนะฮะ เกิดจากใครครับ เรื่องนี้ต้องคิดน่าคิดนะครับส่วนตัวผมเองก็ เห็นว่าน่าจะเข้าข่ายตามมาตราหนึ่งห้าเจ็ด เพราะว่าเจ้าพนักงานการเลือกตั้งก็ถือว่าเป็นเจ้าพนักงานตามปอาญานะครับ ต้องรับผิดเรื่องนี้ต้องมีคนรับผิดชอบนะฮะถ้าหากใคร อยากทำเรื่องนี้ให้ชัดเจนก็ต้องไปยื่น ฟ้องร้องต่อศาล นะก็ส่งให้ปปชชี้มูลไปก็ว่าไปตามกระบวนการนะฮะแต่เบื้องต้นในความเห็นส่วนตัวของผมนะฮะ ในนักกฎหมายถือว่าประธานกรรมการการเลือกตั้งละเว้นชัดเจนพี่น้องครับมีข่าวใหม่เกิดขึ้นในสังคมผมบุญถาวรปัญญามณีโชติออกมาไขข่าวไขปัญหาว่าข้อเท็จจริงเกิดขึ้นนั้นเข้าข่ายความผิดหรือไม่อย่างไร และองค์ครบครบองค์ประกอบความผิดหรือไม่อย่างไรนะครับก็เป็นแนวทางให้ความคิดกับพี่น้องประชาชนการวินิจฉัยข้อกฎหมายก็ต้องเป็นไปตามบทบัญญัติของกฎหมายที่บัญญัติไว้และมีผลบังคับใช้อยู่พี่น้องครับหากคิดทำดีอย่าจนความคิดอย่าจนความคิดหากคิดทำดีคิดทำดีไม่มีจนผมบุญถาวรปัญญามณีโชติสวัสดีครับ